สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ เก้า พฤศจิกายน ราคาทองคำสปอตยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ สาม ทำจุดต่ำสุดในรอบ สาม สัปดาห์ปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ ลดลง สิบเก้า ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยกดดันมาจากการที่เจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านสนับสนุนให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยต่อไป ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าการเฟดสองท่าน วอลเลอร์ และก็โบแมน มีประธานเฟดสาขามินนีอาโปลิสนะคะ แล้วก็มีประธานเฟดสาขาชิคาโกด้วย ส่วนการแถลงของประธานเฟดในงานประชุมครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแผนกสถิติและวิจัยของเฟดเอง ท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องอัตราดอกเบี้ย ไม่ได้พูดถึงเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ก็คงพูดถึงงานในแผนกสถิติวิจัยเป็นหลักมากกว่า ว่าก็ให้ใช้ความยืดหยุ่นในการคาดการณ์ ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมา ศูนย์จุดสองเก้า ตันค่ะ คืนนี้ติดตามการแถลงของประธานเฟดในงานเสวนาของ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ซึ่งหัวข้อเสวนาเนี่ยหลีกไม่พ้นว่าท่านต้องพูดถึงเรื่องนโยบายการเงินแน่นอนนะคะ หัวข้อก็คือ การท้าทายนโยบายการเงินในเศรษฐกิจโลกนะคะ ก็สัปดาห์ที่แล้วท่านก็ไม่ได้ฟันธงนะคะว่าเฟดจะยุติการขึ้นดอกเบี้ย ท่านก็ยังห่วงว่าดอกเบี้ยระดับเนี้ย สูงเพียงพอที่จะทำให้เงินเฟ้อลงสู่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะ ท่านอาจจะพูดแนวแนวเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นปัจจัยลบเล็กๆนะคะ ส่วนของจีนเองจะเปิดเผยเงินเฟ้อเดือนตุลาคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ไอ พี พี ไอ คือตอนนี้ตลาดไม่ได้กลัวเรื่องเงินเฟ้อของจีนนะคะ กลัวว่าจะเกิดเงินฝืดมากกว่า ตลาดประเมินว่า ซี พี ไอ เดือนตุลาคมน่าจะลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี แล้วก็ พี พี ไอ ลดลง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปีค่ะ ก็ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจของจีนอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมาก ก็จะกระทบกับความต้องการทองคำด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสหรัฐคืนนี้เปิดเผยจำนวนผู้ขอสมัครว่างงานตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน รายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน รายนะ ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน แนวโน้มราคาทองคำทางเทคนิคเป็นขาลงกราฟแท่งเทียนเกิดสัญญาณที่เขาเรียกว่าเป็นอีกาสามตัวนะคะ ก็เกิด แรงเทขายอย่างหนักติดต่อกันมาสามวัน ยืนยันค่ะเปลี่ยนทิศทางจากขาขึ้นเป็นขาลงแล้ว แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์รับไม่อยู่ แนวรับสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนสองครั้งขายออกช่วงเย็น สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ แนวรับ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สามหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และ สามหมื่นสามพันห้าสิบ บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนทองแท่งใครมีอยู่นะคะ อาจจะต้องตัดใจขายออกไป จะเข้าซื้อรอบใหม่เดี๋ยวใจเย็นดูดูตรงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ทยอยสะสมอาจจะพอได้แล้ว ส่วน Gold Future นั้นเปิดฝั่งขายเป็นหลักที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ Cut Loss หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ Gold Line Future เปิดฝั่งขายเช่นเดียวกันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ Cut Loss หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาททรงๆตัวนะคะ สามสิบห้าบาทห้าสิบสอง สตางค์ เงินบาทช่วงนี้ดูเหมือนแกว่งตัวในกรอบที่ไม่ไม่กว้างมากนะคะ เริ่มแกว่งตัวในกรอบที่ค่อนข้างจะแคบลงแหละนะคะ แนวรับให้ไว้ สามสิบห้าบาทสามสิบห้า สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบห้าบาทหกสิบห้า สตางค์นะคะ ยู เอส ดี Future Trading ตามกรอบ สามสิบห้าบาทสิบห้า สตางค์ ถึง สามสิบห้าบาทสี่สิบห้า สี่สิบห้า สตางค์ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ